แม่เป็นผู้ป่วยติดเตียงไม่บาย นอนที่อยู่นานนะที่ เวลาหมอนัดได้แม่ต้องไปหาหมอที่เราไปขึ้นทะเบียนข้อความมันขอเจ้าอบต ได้พาพาแม่ไปหาหมอเวลาหมอนัดได้ของสะดวก ถ้าว่าไม่มีรถอบตนี่จะพาแม่ไปไม่ได้มันลำบาก ไม่มีรถต้องนั่งต้องเที่ยวห้าเมารถได้เนี่ย ซึ่งตั้งแต่มีรถอบตรถกู้ชีพนี่มันสะดวกสบายไปไปคลองเวลาหมอนัดเวลาแม่ไม่บายแดงแดงลึกๆดื่นๆเลย แต่พาแม่ไปห้าหมอทัน เขาช่วยเหลือได้ได้ดีเลยนะ
ว่าน้องนั้นไปซอยมากเลยก็ กูไฟช็อต ไม่มีใครกล้าเข้าไปมีคนมาอยู่ประมาณสามสิบคนน่ะมาอยู่รายล้อมกันอยู่แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไป แต่อยู่ๆมีน้องนั้นคนหนึ่งเขาก็โทรหากูกูภัยบางวันกูชีบางวันนี่แหละ ได้ยินรถมาสองคันเพราะเขาโดนมาสองคนผัวเมีย เขาก็เลย มาช่วยได้ทันเวลาพาไป โรงพยาบาลคุระบุรีชัยพัฒน์แล้วก็ได้ส่งต่อไปคนเป็นเมียก็ได้ส่งต่อไปภูเก็ตส่วนน้องผู้ชายนี่ แฟนเขานี่ก็อยากฆ่าอยู่รอพอตะกัวป้า เดือนเดือนนึงก็
เดือนกับสิบหกวัน
สิบหกวันจนกระทั่ง ให้ดีขึ้นมาใช้ชีวิตได้เป็นแบบนี้ก็ ต้องขอขอบคุณมากๆขอขอบคุณกู้ภัยบางวันและคนที่ช่วยเหลือ ที่นี่ก็เป็นพี่สาว ทำก็ได้ดูแลเนี่ยมีพ่อมีแม่อยู่ในบ้านเขามาอยู่บ้านพ่อแม่
รถกู้ชีพไม่มาตันก็น่าจะว่าตายแน่นะนึกว่าแน่แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่า มันอาการมัน มันนักไอ้นี่ตอนที่ว่า หลังจากไฟจอดไปแล้วก็ อยู่ได้ไม่กี่นาทีก็หมดสติแต่ก็มารู้ข่าวว่าเออวันนั้นเมื่อกับเป็นการแสดงนั่งเพื่อรถกู้ชีพเลยก็มาช่วยกันเลยนะกันนั้น
ถ้าว่าสมมุตินะคะว่าไม่มีกู้ชีพของบางวัน ป่านนี้ น่าอาจจะไม่มีชีวิตอยู่ เพราะว่าเขาก็ขั้นรุนแรงมากๆตั้งแต่เคยพบเคยเจอ เพราะว่ามีตอนแรกก็มีคนถ่ายคลิปไว้นะ ต้องต้องให้แต่ว่า คนแรกไม่ได้ก็เลยลบทิ้งไปนี่นะมีคนถ่ายคลิป ถ้าว่าไม่มีกู้ภัยมาช่วยป่านนี้ก็บางทีอาจจะไม่ทันเวลาที่ว่าพาส่งโรงพยาบาลไหม ขอขอบคุณมากๆเขาก็ ดูแลกันดีนะทางน้องที่ขับรถหรือว่า น้องที่ให้ออกซิเจนหนังไปในรถได้ตรงนี้ เขาก็บึงไปโดยที่ว่าเยียบหมิดไม่ไปเลยเหมือนช่วยเหลือทันท่วงทีทันเวลาเขาก็ได้มามีชีวิตอยู่แต่ว่าแฟนเขาก็นักเกิน ที่ว่าช่วยไม่ได้ช่วยไม่ทันเพราะเขาก็นักเกินที่ว่าอย่างโชคดีนะที่ว่าเขาก็ ยังมาอยู่ให้ ให้ลูกได้ได้เห็นหน้าให้พี่ได้น้องได้เห็นหน้าอย่างอย่างโชคดีอยู่ที่ว่าเขาช่วยได้ทันเวลา มาเป็นหัวหน้าครอบครัวมา อยู่กับลูก ส่วนแฟนเขากันเออนั่นในที่บอกไปแล้วคือเขาก็เสียไปแล้ว แต่ทุกวันนี้เขาก็ดำรงชีวิตอยู่ ของเขาได้โดยการยังช่วยเหลือตัวเองได้นะยังช่วยเหลือตัวเองได้ ไม่เป็นคือว่าไม่เป็นภาระของ
ดูเรียนก็
พ่อแม่ทางเพ
ก็ร่วมลูก
ยังช่วยเหลือตัวเองได้อยู่มั้งในบางสิ่งบางอย่าง แต่ว่าไปล้างแผลล้างอะไรมาก่อนก็ต้องช่วยมาก่อนพาไปตลอดนะ
ค่ะนี่ก็เป็นครอบครัวหนึ่งนะคะที่ได้รับความช่วยเหลือจาก หน่วยกู้ชีพของอบต.บางวันนะคะหลังจากที่ได้ออกจากโรงพยาบาลก็ได้ไปขึ้นทะเบียนผู้ป่วยติดเตียงกับทางอบต.และก็มี มีการช่วยเหลือเข้ามาจากเมื่อก่อน เอ่อย่าเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะคะไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ไปไหนก็ลำบากจะไปโรงพยาบาลก็ลำบากนะคะ และก็มีทางหน่วย กู้ชีพได้เข้ามาช่วยเหลือดีค่ะ ค่ะ
เอาเลย
เออไอ้หน่วยไอ้ครูชีพนี่ดีมามาเลยตั้งแต่สมัยลานช้างมันไม่บอกก็ไม่มีไม่มีทำไมป่านนี้ไม่เสียทีเพราะว่าแรกในขนาดตาบรัก ถึงมาแม่ หมอแม่ก็ปวดปวดครูชีพเนี่ยช่วย มาบอกว่าเรียนมาถึงได้ใจทันทีเลย มาถึงทันทีเลยนั่นแหละจนว่า ดึกดึกเดินเดินแถวไรตามใจนั่นเราก็อุ่นใจขึ้นมาถ้ามีมีกู้ชีพเนี่ย ถ้าได้มารุ่นพอแล้วนี่พวกนี้โทรมาปั๊บมาทันที พออย่างขอบคุณเขาดังหน้าเลยเนี่ย เนี่ยอย่างอุ่นใจนะความวัดได้อุ่นใจมีนี่ถ้าว่าเราไม่มีกู้ชีพนี้ตัวคนเดียวทำได้ไม่ถูก เนี่ยมีนี่มามาเลยเนี่ยยังไม่ใจลืมบุญคุณ นี่ยังคิดเลยว่าถ้ามีรางวัลให้เทวดารางวัลเทมามาเนี่ยจะต้องช่วยทันที ดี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 สุดๆเลยอะ ถึงเราเยอะเราคนพอรู้แล้วถึงผมมีมีพวกครูชีพถึงเรามันอุ่นใจ ระดับหนึ่งนั่นแหละอุ่นใจ มาก่อนไม่มี ถ้ามามีหน่วยงานนี้ดีดีดีมามาเลยแล้วเนี่ยได้กุศลกว่ากู้ชีพนี่แหละ มีนี่ขึ้นมาดีดีมากมากเลย